ไอ้วงการตำรวจซื้อขายตำแหน่งกูไม่ตกใจแต่กูตกใจที่วงการคุณนาย วงการคุณหญิงคุณนายซื้อขายตำแหน่งตำรวจเนี่ยอันนี้กูตกใจมากอันนี้กูตกใจจริงๆ พูดแล้วขี้กากจะขึ้นก็ไม่กล้าพูด อีวงการตำรวจซื้อขายตำแหน่งกูรู้มาตั้งแต่สมัยกูเป็นนักข่าวสายตำรวจละแต่ว่าอีวงการคุณหญิงคุณนายไปซื้อขายตำแหน่งตำรวจอันนี้กูตกใจจริงๆ อันนี้ตกใจจริงๆดร.มัลลิกาตกใจจริงๆ ตกใจจริงๆค่ะทุกคน ถึงบอกไงคนเราเหาจะขึ้นหัวขี้กากจะขึ้นตัวแม้ก็ดิ้นรนจะเป็นนู่นเป็นนี่กันนะเนาะ เป็นแล้วเสือก เอายศบ้างบ่าไหลไปทำมาหาแดกโอ้ยหอยหลอดเอ้ย บุญพาวาสนาส่งเสริม แต่อีที่เพิ่มเติมก็คือ บรรดาลูกหาบเนี่ยมึงต้องกันกองมึงเข้าใจไหมอีช้อย เข้าใจไหมช้อยโอ้ยแล้วนี่ได้ข่าวว่า บิ๊กตอบิ๊กตอกูกูกูก็ไม่รู้ว่าบิ๊กตอไหนอะนะกูก็ไม่รู้ว่าบิ๊กตอไหนล่าสุดโดนสอบค่ะ โดนสอบสอบเป็นกำลังภายใน <laughs> ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าอีบิ๊กตออาจจะรอดแต่เมียบิ๊กตออาจจะไม่รอดนะจ๊ะ บิ๊กตออาจจะไม่รู้ไม่เห็น โดนเอาไปเส้นไปไหว้แต่ว่าเมียบิ๊กตอไม่น่าจะรอดนะคะได้ข่าวว่าอีพวกเมียเมียหลังบ้านในตัวดีเลย อันนี้ดร.มัลลิกาก็ได้ข่าวมานะคะอืม